หลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดประชุมสมาชิกพรรคการเมืองเพื่อรับฟังความคิดเห็นการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดประชุมสมาชิกพรรคการเมืองเพื่อรับฟังความคิดเห็นการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 โดยที่เป็นการสมควรกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดประชุมสมาชิกพรรคการเมืองเพื่อรับฟังความคิดเห็นการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 22 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พ.ศ. 2560 มาตรา 47 และมาตรา 48 มาตรา 50 และมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติม คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ประกาศนี้เรียกว่าประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดประชุมสมาชิกพรรคการเมืองเพื่อรับฟังความคิดเห็นการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 ข้อ 2 ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ 3 พรรคการเมืองจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้งในจังหวัดใดต้องมีสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดในจังหวัดนั้น กรณีมีสาขาพรรคการเมืองมากกว่า1สาขาหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดมากกว่า1ตัวแทนในจังหวัดใด ให้กำหนดว่าจะใช้สาขาพรรคการเมืองสาขาใดหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดใดในจังหวัดนั้นเป็นสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด เพื่อดำเนินการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและให้แจ้งนายทะเบียนพรรคการเมืองโดยพลัน ข้อ 4 การส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อให้พรรคการเมืองจัดทำบัญชีรายชื่อเพื่อส่งให้สาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดโดยต้องคำนึงถึงผู้สมัครรับเลือกตั้งจากภูมิภาคต่างๆและความเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิงกรณีที่พรรคการเมืองใดมีสาขาพรรคการเมืองมากกว่า1สาขาหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดมากกว่า1ตัวแทนในจังหวัดใดให้กำหนดว่าจะให้สาขาพรรคการเมืองสาขาใดหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดใดในจังหวัดนั้นเป็นสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเพื่อดำเนินการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและให้แจ้งนายทะเบียนพรรคการเมืองโดยพลัน ข้อ 5 เมื่อสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดตามข้อ 3 หรือข้อ 4 ได้รับรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งในจังหวัดของตนและหรือแบบบัญชีรายชื่อแล้วแต่กรณี ให้หัวหน้าสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดแล้วแต่กรณี ดำเนินการจัดประชุมสมาชิกพรรคการเมืองในจังหวัดนั้นโดยการประชุมสาขาพรรคการเมืองต้องมีสมาชิกพรรคการเมืองในจังหวัดนั้นมาประชุมไม่น้อยกว่า100คนหรือการประชุมตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ต้องมีสมาชิกพรรคการเมืองในจังหวัดนั้นมาประชุมไม่น้อยกว่า50คน ข้อ 6 การประชุมสมาชิกพรรคการเมืองตามข้อ 5 ให้ดำเนินการดังนี้ วงเล็บ 1 ให้หัวหน้าสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดแล้วแต่กรณีเชิญสมาชิกพรรคการเมืองในจังหวัดนั้นเข้าร่วมประชุมโดยอาจเผยแพร่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ วงเล็บ 2 ก่อนเข้าประชุมให้หัวหน้าสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดแล้วแต่กรณีจัดให้มีการลงทะเบียนและตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองของผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อยืนยันตัวตนของการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนั้นตามแบบสค 1 วงเล็บ 3 ให้หัวหน้าสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดแล้วแต่กรณีเป็นประธานที่ประชุม ในกรณีที่หัวหน้าสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดมีรายชื่อเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหรือแบบบัญชีรายชื่อ ให้รองหัวหน้าสาขาพรรคการเมืองหรือกรรมการตำแหน่งอื่นๆตามลำดับหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดอื่นแล้วแต่กรณีที่ไม่มีรายชื่อเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง หรือหากไม่มีผู้ทำหน้าที่ได้ให้ที่ประชุมเลือกสมาชิกพรรคการเมืองคนใดคนหนึ่งทำหน้าที่ประธานที่ประชุม กรณีมีตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดหลายคน ให้ประชุมเลือกตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดคนหนึ่งเป็นประธาน วงเล็บ 4 การประชุมสมาชิกพรรคการเมืองให้มีการรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกพรรคการเมืองอย่างกว้างขวาง และให้สมาชิกพรรคการเมืองให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและหรือบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ตามแบบสค 2 หรือแบบสค 3 แล้วแต่กรณี ข้อ 7 เมื่อเสร็จสิ้นการประชุมให้สาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด จัดส่งเอกสารให้คณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งดังนี้ วงเล็บ 1 แบบลงทะเบียนของสมาชิกพรรคการเมืองที่เข้าร่วมประชุมแบบสค 1 วงเล็บ 2 แบบแสดงความคิดเห็นของสมาชิกพรรคการเมืองที่เข้าร่วมประชุม แบบสค 2 และหรือแบบสค 3 แล้วแต่กรณี วงเล็บ 3 รายชื่อผู้สมัครทุกคนในแต่ละเขตเลือกตั้งในจังหวัดนั้นๆและหรือบัญชีรายชื่อทั้งที่ได้รับความเห็นชอบและไม่เห็นชอบเอกสารตาม1ให้ผู้ทำหน้าที่ประธานที่ประชุมลงนามทุกฉบับ ข้อ 8 ให้ประธานกรรมการการเลือกตั้งรักษาการตามประกาศนี้ ในกรณีใดมิได้กำหนดไว้หรือมีเหตุจำเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งอาจกำหนดยกเว้นหรือผ่อนผันการปฏิบัติตามความในประกาศนี้ได้ ประกาศณวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 อิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านและหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับในหมวดเพลย์ลิสต์การเมืองและการเลือกตั้งขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ